สวัสดีครับ pataya touring วันนี้นะครับก็ เป็นการปั่น กินลมชมวิว นะครับไปเรื่อยนะครับตามสไตล์ของคำว่า touring นะครับซึ่งมีคำถามหลายคนถามมา ว่าปั่นแล้วได้อะไรนะครับ ก็อยากจะบอกว่าได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย นะครับมีความสนุกเพลิดเพลิน ได้ชมวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆที่ เราอยากชมนะครับอยากหยุดก็ได้หยุด อยากชมตรงไหนก็ได้ชมนะครับไปท้องทุ่งท้องนา สามารถจูงลงไปได้ด้วยนะครับ ไปเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับในจุดที่ น้อยคน ที่ไม่เห็น อย่างเช่นสะพาน ราคาหลายล้านบาทอย่างนี้ข้างล่างเป็นยังไงบ้างหลายคนก็ไม่ อาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็ได้เจอ วันนี้ก็ลงมาที่รางรถไฟด้วยนะครับมีความใกล้ชิด ก็จะเห็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ ถ่ายภาพออกมาก็ดูน่าดูสวยงามดีนะครับ ก็มีความสุขอีก อันหนึ่งนะครับในการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพวิวทิวทัศน์ ต่างๆรวมทั้งจักรยานคู่ใจนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับแถมด้วย รถไฟนะครับที่เราดูลงไปแล้วก็ได้จังหวะรถไฟมาอีกพอดีก็ เป็นของแถมนะครับ ก็เกิดความตื่นเต้นเพราะว่า ถ้าอยากได้ภาพอย่างนี้ก็ต้อง ไปคอยเวลา เพื่อที่จะได้ภาพนะครับ ต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับแต่อันนี้ก็ เป็นการฟลุกอีกแบบหนึ่งนะครับก็ไปได้ภาพมา ฝากกับ ท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับ ปั่นจักรยานได้หลายอย่างนะครับนักปั่นหรือผู้ที่ปั่นจะรู้ดีขอขอเชิญชวนมาปั่นนะครับอย่างน้อยๆได้สุขภาพร่างกาย ที่ดีงาม นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตาม pataya touring เพื่อชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ